กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับ ตอนนี้ผมอยู่กับผู้บริหารของบริษัทชอการช่าง คุณประเสริฐมาลิตนพร กรรมการและรองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส กลุ่มงานบริหาร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กิจกรรมชื่อว่าชอการช่างชอชวนเยี่ยมชมโครงการใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับใช่ครับ
น่าสนใจทีเดียวครับชื่อไม่ทราบว่าชื่อนี้ได้มายังไงครับ
คือจริงๆแล้วชอการช่างเนี่ยเป็นชื่อที่ตั้งแต่เริ่มตั้งบริษัทมานะแต่เนื่องจากโครงการนี้เพื่อให้มันสอดคล้องกัน
ครับ
ก็คือชอการช่างชอเยี่ยมชมชมโครงการ
อ๋อให้ให้เชื่อมโยงกัน
เพื่อให้สอดคล้องของของตัวชอช้างเนี่ยครับครับ
ครับครับไม่ทราบว่าทางผู้บริหารเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อนี้เอง
ก็ทีมงานนะครับช่วยกันช่วยกันใช่ครับ
อ๋อทั้งทีมงานช่วยกันคิดครับครับแล้วกิจกรรมที่พูดถึงเนี่ยมีแนวคิดในการ มีที่มาที่ไปในการ
ครับ
คิดโครงการนี้อย่างไรครับ
เอ่อของเรานะในเรื่องของโครงการ ซี เอส อาร์ เนี่ยเราทำมานานแล้วนะฮะตั้งแต่
ครับ
สิบ ปีที่ผ่านมาในโครงการต่างๆเช่นโครงการ ฝายทดน้ำนะฮะปลูกป่า รวมถึงการที่ บริจาคโลหิตโดยที่พนักงานของเรามาร่วมกันนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันเราก็มีการซ่อมแซมโรงเรียนนะฮะในจังหวัดอยุธยาที่เกิดอุทกภัยเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว
ครับ
นั้นเราก็เลยมาคิดดูว่าเอ๊ะเราควรจะให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษา ดีไหมนะฮะเราก็เลย กับทีมงานก็เลยคิดขึ้นมาว่าอย่างน้อยก็ควรจะเป็นพวกนักศึกษาอาชีวะ
ครับ
นะฮะซึ่งจะรู้เรื่องของการก่อสร้างเป็นอย่างดีอนาคตเขาก็ต้องออกมาเพื่อทำการก่อสร้างในธุรกิจต่างๆนะครับ
ครับ อืมครับ
ก็เลยคิดขึ้นมาก็เลยเชิญทาง
ครับ
นักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายนะครับ
ครับครับ
สาขาวิศวกรรมโยธาเนี่ย
ครับ
มาเยี่ยมชมโครงการเรา
ครับ
ในคือโครงการ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะฮะช่วงสนามชัยท่าพระ
ครับ
ซึ่งเป็นโครงการรถไฟฟ้าที่ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาโครงการแรกของประเทศไทยนะครับเพื่อ
อืม เป็นรถเป็นรถไฟฟ้าลอด
รถไฟฟ้าลอด
ลอดแม่น้ำเจ้าพระยา
ลอดแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้
นะ ซึ่งซึ่งไม่ไม่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อนนะฮะ
น่าสนใจทีเดียว ครับครับทำไมถึงเลือกกลุ่มเป้าหมายเป็นนักศึกษาคาดหวังอะไรว่านักศึกษาจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้อย่างไรครับ
ครับ ผมคิดว่านักศึกษาที่ที่เกี่ยวเรื่องการก่อสร้างเนี่ย
ครับ
ธุรกิจเราคือการก่อสร้างฉะนั้นเมื่อเขามาดูในภาคปฏิบัติเนี่ยเขาจะได้เห็นว่าเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราเอามาใช้ในการก่อสร้างเป็นยังไงน่าสนใจ
ครับ
เขาก็จะได้กลับไปพัฒนาหรือเป็นการจูงใจให้เขาคิดว่าเขาควรจะเข้ามาทำงานในการธุรกิจก่อสร้างที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้นะ
อืม ครับครับ
นะครับ
ครับผมนายลิขิตจิตประวัติเป็นตัวแทนนักศึกษาวิทยาเขตอุเทนถวายเอ่อวันนี้ก็มีความประทับใจในด้านเรื่องเกี่ยวกับการการช่าง ผมก็ได้มาพบกับพวกอุปกรณ์ใหม่ๆ
ก็ถือว่าเป็นทางวิศวกรรมที่หาดูได้ยาก แล้วก็หาดูได้ไม่บ่อยครับ อันนี้เราได้เจอจากสถานการณ์จริงครับ ขอขอบคุณชอการช่างครับที่ให้โอกาสดีๆกับนักศึกษาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศศิวิมลมาแสงนะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิศวกรรมโยธา จากคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายนะคะ วันนี้ก็มีนักศึกษาทั้งหมดนะคะ สี่สิบสาม คนนะคะ แล้วก็มีอาจารย์ทั้งหมด สี่ ท่านนะคะ มาเยี่ยมชมของหน่วยงานของช.การช่าง ประทับใจมากเลยนะคะ ในความกรุณาที่ให้เราเป็นทีมแรกที่ได้เข้ามานะคะ องค์ความรู้ตรงนี้เป็นประสบการณ์ตรง หาไม่ได้ในสถานศึกษา แล้วคำถามหลายอย่างก็เป็นคำถามตรงที่จากผู้มีประสบการณ์ตรงเป็นคนตอบ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งประทับใจในการต้อนรับทุกอย่างที่ดูแลนักศึกษาของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
กิจกรรมที่ในแต่ละครั้งที่เราจัดเนี่ยใครเป็นคนคิดว่าจะต้องทำยังไงบ้างต้องพาไปชมตรงนั้นตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับเราเรามีทีมงานนะฮะที่มาจากพนักงานจากสายงานต่างๆหลายทุกสายงานในในในชอการช่างแต่ละสายงานก็จะส่งคนที่มีความพร้อมและสมัครใจในการที่จะทำงานเข้ามาเป็นกรรมการ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาประชุมกันเพื่อคัดเลือกโครงการต่างๆนะฮะ
ครับ
ครับ
หมายความว่าทีมงานเนี่ยเป็นทีมที่เราจัดตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะแล้วก็อยู่ประจำไหมครับหรือว่าเวียนกันเข้ามา
จริงๆก็ก็ก็ บางช่วงอาจจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันบ้างนะฮะแต่ก็จะเห็น
อืมครับ
หน้าซ้ำๆกันบ้างนะครับ
ครับแต่นั่นหมายถึงว่าแต่ละท่านนี่ก็คืออาสาเข้ามา
อาสาเข้ามาด้วยจิตอาสา
ไม่ได้ไม่ได้มีการบังคับจากนโยบายโอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่มีการบังคับนะฮะใครสนใจที่จะเข้ามาร่วมทำงานก็เข้ามานะฮะ
ครับครับน่าสนใจทีเดียวครับแล้วเราคิดว่า จากสิ่งที่ทางช.การช่างทำกิจกรรมนี้เรา มีความเป็นห่วงสังคมอย่างไรครับถึงคิดทำกิจกรรมนี้ขึ้นมา
คือ นักศึกษาเนี่ยก็คงได้เรียน
ครับ
ทางวิชาการ
ครับ
ซะส่วนใหญ่นะฮะแต่ภาคปฏิบัติจริงๆเนี่ยซึ่งเกิดจากเอกชนที่เข้าไปทำงานเนี่ย
ไม่เห็นไม่ได้ ครับครับ
ถ้าได้เข้ามาศึกษาและดูงานการปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาจะได้เอาไปประกอบกับวิชาการได้
มองมองเห็นภาพ
นะฮะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะ
ที่แท้จริงด้วยว่าว่าปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับครับ
ฮะใช่ในปัจจุบันจริงเป็นไงเทคโนโลยีใหม่ๆมียังไงบ้างนะครับครับ
ครับครับ แล้วถ้าจะพูดถึงช.การช่างแล้วเนี่ยเรามองภาพตัวเองยังไงครับว่าสังคมมองมาที่บริษัทช.การช่างเนี่ย
ครับ
ว่าภาพลักษณ์ของบริษัทเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
ครับ คือชอการช่างเองเนี่ยนะฮะดำเนินการธุรกิจในปัจจุบันก็เป็นเรื่องของโครงการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเพื่อประเทศชาติและประชาชนนะครับ
ครับ ครับครับ
เราเหมือนเป็นตัวกลางนะเป็นเอกชนคือผู้ดำเนินการก่อสร้าง
ครับ
ส่วนภาครัฐก็เป็นผู้ลงทุน
ครับ
ส่วนประชาชนก็คือผู้ใช้บริการ
ครับ
ฉะนั้นเราทำไงให้โครงการเหล่านี้ มีคุณภาพที่ดี
ครับ
ซึ่งเจ้าของงานก็จะเกิดความพอใจ
ครับ
ส่วนผู้ใช้บริการคือประชาชน
ครับ
ก็ได้รับบริการที่ดีนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราตั้งความหวังไว้และได้ปฏิบัติมาตลอดนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็อยากให้นักศึกษาที่มาเยี่ยมชมกันได้เข้าใจภาพ
ได้เข้าใจภาพได้เห็น่ว่าการทำงานของเราทำยังไงให้มีคุณภาพนะครับ
ตางๆ ครับ ครับไม่ใช่ว่าเราจะเป็นผู้ผลิตหรือว่าผู้
ครับ
ก่อสร้างแล้วเนี่ยจะแค่ทำให้โครงการเสร็จสำเร็จ
ครับ ใช่ครับ
เราก็คำนึงถึงเจ้าของงานด้วยแล้วก็ผู้ใช้ซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะเพราะธุรกิจก่อสร้างเนี่ยจะกระทบกับประชาชนค่อนข้างเยอะ
ของประเทศด้วย ครับครับ
มันก็มีส่วนของเรื่อง ซี เอส อาร์ เข้าเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะฮะ
ครับครับครับ
การทำยังไงที่จะก่อสร้างโดยไม่เกิดมลภาวะกับประชาชนรอบข้างนะฮะ เสียงฝุ่นละออง จะพยายามที่กำหนดให้มีเกิดเหตุการณ์นี้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้
การกีดขวาง
การกีดขวาง
การจราจรด้วย
การการจราจรที่ ติดขัดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะทำไงให้ผ่อนคลายคือให้น้อยที่สุดที่จะเกิดเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ
ครับ ครับครับ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นบทบาทที่สำคัญนะครับในฐานะที่เป็น
ครับ ใช่ครับ
ผู้รับเหมาก่อสร้างบริษัทก่อสร้างที่เป็นบริษัทชั้นนำในประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
บริษัททำโครงการ ซี เอส อาร์ มาก็จะเป็นอ่าขอตัวแทนของส่วนงานต่างๆ เข้ามาเพื่อที่จะช่วยกันทำโครงการก็คือจะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันปรึกษาหารือกันว่าเออปีนึงเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะคืนประโยชน์ให้กับสังคมอะค่ะ
ได้พาน้องๆมาดูงานก่อสร้างจริง เพื่อหวังว่าวันหนึ่งข้างหน้าน้องๆอาจจะได้นำไปใช้งาน เป็นแรงบันดาลใจแรงขับเคลื่อนในการที่จะประกอบอาชีพ และใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป
เราวัดผลความสำเร็จของโครงการนี้ว่ามันได้ผลลัพธ์ตามที่เราตั้งเป้าหมายอย่างไรครับ
คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์นะฮะเพราะว่าจากการที่เราพานักศึกษาและท่านอาจารย์ทั้งหลายไปไปเยี่ยมชมโครงการนะฮะเราก็
ครับ
ทำให้พวกท่านทั้งหลายเนี่ยได้รู้ประวัติของบริษัทว่าเราดำเนินธุรกิจอะไรกันมานะฮะ
อืม ครับ
รวมถึงการ บรรยายให้ฟังว่าวิธีการทำงานของเราทำงานอย่างไรนะครับโดยเฉพาะโครงการนี้เป็นโครงการใหม่
ครับ ครับ
ก็คือเป็นโครงการรถไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งลอดแม่น้ำเจ้าพระยาวิธีการเราจะต้องทำยังไง
ครับ ครับ
จะต้องมี หัวขุดเจาะอุโมงค์ทำยังเป็นลักษณะไหนอะไรเงี้ยนะฮะการขุดเจาะทำด้วยวิธีการใด
อืม ครับครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่
เทคโนโลยีที่ใหม่
ที่ใหม่มากนะครับแล้วก็
ใหม่ครับใช่
นักศึกษาได้ประโยชน์จริงๆนะครับในการที่ได้
ได้ประโยชน์จริงๆใช่ครับ
ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยแต่มาเจอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โครงการเราครับก็จะเห็นได้ว่านั่นเป็นกิจกรรมที่ทางบริษัทช.การช่างได้พยายามที่จะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมโดยเฉพาะกลุ่ม
ครับ
นักเรียนนักศึกษาที่เป็นผู้ที่จะ ร่วมงานในอนาคตนะครับก็จะได้มีความรู้ความเข้าใจในบทบาทอาชีพของตัวเองนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ทางรายการต้นกล้าธุรกิจต้องขอขอบคุณคุณ
ครับ ครับ
ประเสริฐมลิตนพรนะครับเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้ความรู้ความเข้าใจนะครับในถึงกิจกรรมที่ทาง
ครับยินดีครับ ครับ ครับ ครับ
บริษัทช.การช่างเนี่ยได้ดำเนินไปช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับช่วงปุ๋ยของต้นกล้าเราจะมีเรื่องราวของการดำเนินธุรกิจเกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบต่อสังคมมาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังติดตามชมนะครับ
สำหรับรายการต้นกล้าธุรกิจก็เป็นอีกหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจของคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในการที่จะนำเสนอวิธีคิดนะครับจากการที่จะเริ่มต้นธุรกิจเล็ก ๆ และทำให้เติบใหญ่เพื่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต ขอฝากรายการนี้ไว้สำหรับผู้ชมทุกคนนะครับ คณะบริหารธุรกิจมีความภาคภูมิใจกับรายการนี้ และก็ขอให้ ทุกๆท่านติดตามรายการนี้ และเป็นแฟนประจำของรายการนี้ตลอดไปนะครับ